สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปิด vlog ใน day two เนาะ อันนี้เป็น day two
Day two ค่ะ Day two ของพวกเรานะคะ
ของทริปเชียงใหม่ girl
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่นานิรันค่ะ
ดูบรรยากาศค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ insert แล้วก็เดี๋ยวใส่บรรยากาศเข้าไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างบอกเลยว่า
อากาศดีมาก
อ่าใช่อากาศดีเห็นพวกเราแต่งตัวอย่างนี้นะคะ
คือสวยมาก
แต่บอกเลยว่าหนาวมาก <laughs> วันนี้เรามากันเป็น girl gang นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของโรงแรมกันก่อนที่เราจะ check out ออกไป เพราะว่าวันนี้เราจะต้องไปสวนดอกไม้สวนดอกไม้ชื่อว่า
สวนยิ่งยงค่ะ เดี๋ยวติดตามชมได้เลย
ยิ่งยงคือไม่ไปที่อื่น อ่ายกเว้นที่นี่นะคะ
request ที่นี้
เพื่อน request ว่าจะต้องไปที่นี่
เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่ามีดอกไม้ให้เราไปถ่าย
<laughs> เราต้องไปลุ้นกัน
ไม่รู้
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของโรงแรมกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นแต่หน้าเรา
ยังไม่เห็นบรรยากาศเนาะ
เอ
โอเคค่ะ
อ
เดี๋ยวไปติดตามดูได้เลยค่ะ
ทุกคนจริงๆเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะ เรามีทริปในวันนี้สมาชิกกันถึงห้าคนด้วยกันนะคะ
สมาชิกอ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องแยกโต๊ะกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านนอกกับด้านในนะคะ โต๊ะไม่เพียงพอ เอ้ยแต่จริงๆมันก็เพียงพอเนาะ แต่เพื่อนอยากจะได้บรรยากาศด้านนอกอะไรแบบนั้นอยากทานบรรยากาศ
แต่เพื่อนอยากได้บรรยากาศอยากทานบรรยากาศนะคะ เรากำลังจะทานอาหารเช้ากันนะคะ
อ่า อันนี้ก็คือผู้ชายคนเดียวนะคะในทริป
ในคลิปคือหล่อที่สุดแล้วในกลุ่ม เพราะว่า
อ่าหล่อที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียว
เป็นเป็นคนเดียวอ่า
ตึกโป๊ะ
ของคุณลี่เขา
ไฮกลับมาอีกครั้งนะคะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กันครบถึงห้าคนด้วยกันนะคะสมาชิกครบแล้ว
สมาชิกครบแล้วค่ะ
นี่ค่ะ number five
ได้
<laughs> number five เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเก็บแมทสุดท้ายนะคะ ในการถ่ายรูปรวมกันนะคะ ที่นานิรันแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่
ที่สวนลุงยิ่งยง
Run.
ไม่มีว่าดอกสวยดีนะ
ถึงแล้วค่ะยิ่งยงสวนดอกไม้นะคะ อ่าที่นี่นะคะเขาบอกว่าดอกไม้อ่ะมันเพิ่งปลูกยังไม่ได้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทางขึ้นคือหารือโหดมากแล้วก็สาวๆเพื่อนๆนะคะก็ไปอยู่ตรงจุดที่ดอกไม้เนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะที่สุดของสวนแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก ใครที่มานะคะถึงแม้จะอากาศหนาวยังไงก็ต้องมีร่มด้วยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะถ้าลืมร่มก็คือทางสวนก็มีร่มให้ สาวๆเลือกรูปกันใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะแนะนำนิดนึงนะคะว่าใครนะคะที่อยากจะขึ้นมาบนดอยไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพอากาศนะคะใส่ชุดที่ไม่เออฟุ้งฟิงมาได้เลยใส่ต้องใส่เดี่ยวเกาะอกเกาะอกจัดมาเต็มเลยค่ะเพราะว่า
ขอฟุ้งฟิ้งหน่อยค่ะ ไม่มีร้อน
ไม่มีหนาว
แต่ว่ามันถือว่าเย็นเนาะ
ใช่แต่มันจะมีลมเย็นแต่ว่าการที่เราอยู่บนดอยก็คือเราจะโดนแดดแดดแบบแดดสาดก็คือแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่สเวตเตอร์ก็ได้เราสามารถที่จะใส่ชุดเป็นแบบว่าค่อนข้างเปิดได้เพราะว่าอ่าตรงนี้นะคะก็ร้อนพอสมควรและถ้าสมมุติเราใส่ชุดที่แบบว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบพี่แพรก็คือจะได้ชุดเอ่อจะได้รูปที่โอเคมากๆเลยนะคะก็ เช็คเฉดสีให้ดีนะคะแม่ แม่มาสีนี้แต่ว่าดอกไม้แม่สีขาว ก็คือ
ไม่ได้นะคะ
กลืนค่ะ
มันจะกลืนนะคะ
มันจะคืนใช่ไหมคะแต่ต้องดูแม่ตูนนะคะ
ค่ะ
แม่ตู
ต้องดูตัวอย่าง
น <laughs> แม่ตูนคือแม่มามากแม
เดียวได้
่ โอเคค่ะไปกินข้าวกันดีกว่า
ไป ไปดีกว่า เราน่าจะเวียนรถอะ
Run.
ไปแบบนี้นะคะ
ไก่
Two thousand years later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์ในซาฟารีนี่คือขบวนที่เขาลงกันไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยคน อยากให้คนเยอะเรา ก็ต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนกันจะไปดูจีจี้กันเชอเคยมาแล้วรอบนึงแต่เพื่อนๆยังไม่เคยมาก็เลยจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ไอ้รถคันนี้คือ เคยนั่งกันแต่ที่มอมหาลัย
เหมือน
แต่วันนี้นะคะก็คือ เราได้มาดูเขาเรียกว่า เจ้าถิ่นของรถซาฟารีจริงๆแล้วคือแก๊งมอกรุงเทพหมดเลยนะคะตอนนี้ ก็คือที่มอกรุงเทพมันจะมีรถที่เอาไว้รับส่งเราตามตึกต่างๆเราก็จะเรียกว่ารถซาฟารีแต่ว่าเพื่อนบางคนก็งงทำไมเราต้องเรียกรถซาฟารีวันนี้เราได้มาเจอแล้วว่ารถซาฟารีจริงๆของจริงคือเป็นยังไง
คือแบบนี้ คือแบบนี้นะใช่
คือแบบนี้เลยค่ะที่ชมเชียงใหม่
อายุสองขวบ ตัวเมีย ใจดีมากน้องจู ขาวเป็นขาว
เอ๋บอกไม่ได้กล้วยเหรอ
อ่า you want
Two thousand years later.
ตอนนี้เรามาถึงไร่ชาดอยอินทนนท์แล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบูธให้อย่างเงี้ยแล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เป็นกระจาดเอาไว้ไปเก็บชา แล้วก็จะมีตะกร้าที่เอาไว้ใส่เลมอน เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลมอนกัน แล้วก็เพื่อนๆมี prop ที่เป็นหมวก ก็คือยืมพี่เขาได้เลย
มีบริการนะคะ
เออ
ฟรีค่ะ
เข้ากันไหม ได้อยู่นะ วันนี้เราก็จัดธีมเป็นชุดเด็กดอย สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ซื้อที่นี่เลย ใครที่อยากจะมาไล่ชาก็สามารถไปตรงนี้ได้เลย
ปิว
ไปซื้อชุดดอยที่นี่ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกัน ข้างบนดอยจะเป็นแบบนู้น
ต้องทาปากเพิ่มเปล่าวะเราอะ
อันนี้นะคะเราก็มาพักถ่ายรูปกันนี่คือเพื่อน set station ตรงนี้เอาไว้แล้วเขาก็จะมีเลมอนตามที่ข้างล่างเขาลงมา อ่ะเอาลงมาให้เราแล้วขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็มีกระจาดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ลองแอป ถ่ายเป็นเลมอน แล้วก็มีผ้านี้ให้ด้วย เดี๋ยวผ้านี้เขาก็จะมีเลือกสีให้ด้วย เราก็ลองเลือกสีที่แบบว่าตรงกับชุดเราหรือว่า contrast กับชุดเราได้
Two thousand years later.
ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดสวนดอกค่ะ วัดนี้ก็อ่าอารมณ์ก็จะเหมือนเรามาเที่ยววัดพระแก้วที่เมืองรัตนโกสินทร์ของเรานะคะอ่านี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นอะไรนะพี่นัท
จะเอาอะไรนะหน้ากากใช่ไหม
ตอนนี้เพื่อนกำลังวุ่นวายหาหน้ากากอยู่
มีไหมไม่มีนะในกระเป๋า ลอง
แล้วก็ถ้าเราจะมาสักการะนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ด้านหลังด้านหลังอันนี้ก็คือ
พระวิหาร
พระวิหารนะคะ เราเข้าไปไหว้สักการะได้ ด้านหลังสีขาวอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
สถูป
เป็นสถูปนะคะของ
เจ้าเมืองเหนือ
เอ่อเจ้าเมืองเหนือเชียงใหม่เจ้านะคะ แล้วสีทองล่ะคะ
สีทองคือเจดีย์
สีทองคือเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่พระวิหารกันนะคะ
อันนี้
หลังจากพวกเราไหว้พระแล้วก็รีบไปสนามบินกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปเชียงใหม่ รักษาสุขภาพ และถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวใหม่ ไว้เก็บภาพบรรยากาศอันแสนวุ่นวายมาฝากใหม่นะคะ บาย